หลังจากที่ได้เช็คแผลไประยะหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะใส่เสื้อผ้าได้นี่ก็คือผลนะคะจากการผ่าตัดลดขนาดหน้าอก เพราะว่าชุดตัวนี้กินซื้อมาประมาณ 3-4 ปีได้แล้วมันใส่ไม่ได้ เพราะว่าพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้นมันทำให้หน้าอกที่เราไม่อยากจะโชว์เนี่ยมันเกินและโป๊มากจนเกินไป แต่ว่าวันนี้ใส่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่เลย
Vibration fly,
สวัสดีค่ะ กรีน ณัฐนันท์นารีค่ะ วันนี้กินก็จะมาเล่าประสบการณ์การผ่าตัดลดขนาดหน้าอกนะคะ ที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ สำหรับหลายๆคนเนี่ยการที่มีหน้าอกใหญ่เนี่ยจะทำให้ดูมั่นใจ ดูรู้สึกว่าใส่เสื้อผ้าแล้วสวยงาม แต่ว่าสำหรับตัวกินเองเนี่ยการที่เราเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนางแบบด้วยมันทำให้เป็นอุปสรรคอย่างมาก ในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในวงการเหล่านี้ มันก็เริ่มด้วยตั้งแต่การใส่เสื้อผ้าค่ะ หลายๆ ครั้งที่ใส่เสื้อผ้าของนางแบบเนี่ยมันก็จะเล็ก หรือว่าบางครั้งไม่ต้องการโชว์อะไรมากเกินไปก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างการใช้ชีวิตเนี่ยเราเป็นคนค่อนข้างไม่แต่งตัวโป๊มาก แต่พอเรามีหน้าอกเนี่ยมันจะทำให้ทุกๆอย่างดูโป๊ไปหมดเลย ก็เลยรู้สึกว่าต้องการที่จะลดขนาดก็เลยตัดสินใจหาข้อมูลค่ะ พอหาข้อมูลมาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็มาเจอกับที่นี่ เราก็รีบตรงดิ่งมาเลยค่ะ อยากมาเห็นสถานที่จริง ยิ่งได้เห็นสถานที่จริงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมาก มีมาตรฐานโรงพยาบาลค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราได้รับคำปรึกษาจากแพทย์เฉพาะทาง ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าประสบการณ์ของคุณหมอเนี่ยแนะนำต่างๆ ให้ข้อมูลนั่นนี่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจที่จะทำแล้วก็ตัดสินใจทำเลยค่ะ รู้สึกมั่นใจมากขึ้นหลังจากที่เราได้ไปออกงานได้ไปเดินแบบถ่ายโฆษณาหรือว่าเล่นละครมันทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้นเพราะว่ามันไม่อึดอัดไม่ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นจุดสนใจของผู้คนแล้วเราใส่เสื้อผ้าขายของได้อย่างสบายมาก
Don't be so shy.
ใครที่มีปัญหาเดียวกับปีนะคะคับอกคับใจหน้าอกหน้าใจไม่พอใจในสิ่งที่เรามีหรือว่าไม่ชอบอึดอัดเนี่ยลองเข้ามาที่นี่เลยค่ะโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ
It's shaking, don't be so shy. Champagne is flowing.